คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดีนะครับ FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับ ลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับ สูตรตารางวันนะครับ ถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินนะครับคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบสูตรตารางวันถุงเงินนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับหรือว่ากดติดตามนะครับ ให้ทางช่องแอดมินนะครับคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ ฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักสูตรของแอดนะครับก็เข้าพระรอง 0330 นะครับ2ตัวได้อยู่ที่ 9 กับ 3 นะครับ 66 ก็มีเจาะให้อยู่นะครับเม็ดเดียว 6 ตัวรอง 3 มา 0330 นะครับตัวเจาะหน้าช่องด้วยนะครับ ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีคอมเมนต์เข้ามาก็อยากชมสูตร จากทางช่องแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยตรงอกตรงใจ FC ไม่รักหรือเปล่าไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับของลาวพัฒนาสูตรเจาะนะครับ3ตัวเน้นๆนะครับ สูตรตารางวันถุงเงินนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้ให้ FC ไม่รักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับ เราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับ ในปีพศ 2568 นะครับ เดือนธันวาคมหรือว่าเดือน 12 ก็เดินทางมาถึง 9 ครั้งแล้วนะครับ ตั้งแต่ 1 ธันวานะครับจนถึง 19 ธันวาคม ก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับ ข้อสอบออกอยู่ที่ 6 6 4 6 0 3 นะครับ บางที่เอา 66 นะครับ เป็นข้อสอบล่าง บางที่เอา 64 นะครับ บางที่เอา 46 สำหรับ 603 บนด้วยกันนะครับ งวดนี้นะครับแอดคิมนำโชคพารวยเข้าพระรอง 0330 ตัวเจาะนะครับ หน้าช่องแอดก็เจาะให้อยู่ ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับ คอมเมนต์เข้ามาก็อยากชมสูตรนะครับ ตารางวันถุงเงินนะครับแอดก็บวกสูตรไว้แล้วเนาะ ก่อนจะไปรับชมสูตรเราก็มาสรุป ตารางวันเนาะนะครับมาสรุปย่อให้ดูนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรถุงเงินนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรให้เช่นเคยนะครับ ช่องแอดมินคิมนำโชค พารวยก็คือเลขสูตรตารางวัน แอดก็จะมีอยู่3สูตรนะครับจะมีสูตรตารางวันถุงเงินนะครับสูตรมังกรทองนะครับแล้วก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบนะครับ รัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับนอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ในข้อสอบรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นจะเป็นเลขตารางวัน จะมีวันจันทร์นะครับวันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนคำนวณให้ชมวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ แอดก็จะมาสรุปย่อยดูสำหรับข้อสอบออกวันศุกร์นะครับแอดจับได้9กับ3นะครับ3กับ9นะครับเป็นตัวเด่นนะครับก็มีเจาะให้03หน้าช่องนะครับ3ตัวเด่นนะครับใครกลับหัวจะได้603 306 6446ก็มานะครับสำหรับตาราง วันศุกร์ที่ผ่านมา ต่อไปจะเป็นวันจันทร์นะครับจะมีเลข1นะครับเลข4เลข7เลข6กับเลข9ตัวเด่นมากับหัวได้เลยเลข5เลข0คือเลขส่วนเกิน ก็สามารถจับวินได้เหมือนกันนะครับข้อสอบวันนี้แอดก็จะคัดลงชุดวินนะครับ ตารางวันถุงเงินนะครับ5ตัวสูตรจากทางช่อง1ตัวนะครับรวมเป็น6ตัวก็จะมีเลข0เลข1เลข4นะครับ4แล้วก็3 5แล้วก็6นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ สายวินนะครับจดไว้แคปไว้นะครับพี่น้องที่ชอบชุดวินสำหรับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับตัวแรกนะครับจะใช้เลขตารางวันถุงเงินนะครับสายวิ่งสายรูดเน้นรูดอยู่ที่6ที่0นะครับจะมี02เลขผสม นะครับ04แล้วก็05นะครับจะเจาะแค่3คู่นะครับหน้าช่อง นะครับหรือกลัวพลาดก็รูดเลยไม่รูดก็จะเป็น01นะครับ03 04 05ประมาณนี้นะครับ หรือว่า07ที่คัดออกไปนะครับ06นะครับ สำหรับตัวที่2เน้นเลยนะครับสายวิ่งสายรูดจะใช้เลขทางช่องนะครับอยู่ที่3นะครับจะมี03 31นะครับ36นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น3นะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือ6หรือกลัวพลาดก็จะเป็น03นะชอบ3ก็รูดเลยไม่รูดก็03 31 34 35 36นะครับกับหัวเป็น39ประมาณนี้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับสูตรเจาะ3ตัวตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือ6นะครับจะมี06 64 65ประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น6นะครับจดไว้แคปไว้นะครับ สำหรับสูตรเจาะ3ตัวหรือกลัวพลาดก็รูดเลยนะครับไม่รูดก็จะเป็น0 6 6 1 6 4 6 5 6 3ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับแนวทางสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับจากทางช่อง แอดมินนะครับคิมนำโชคพาดูก็คือ 6นะครับ สำหรับตัวเด่นของเรา นะครับ สำหรับ FC แม่ลักนะครับไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดมาให้ บวกมาให้ก็จับวินหรือว่าที่แล้วก็เข้าอยู่นะครับผมไม่ได้พลาดนะครับพลองนะครับตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับ สำหรับสูตรเจาะ4ตัวหรือว่า6ตัวเด่นจะเป็นเลขผสมนะครับก็คือ6 5 6 4นะครับ6 4 6 5นะครับ4 5 0 4นะครับก็จะเป็น6 6 6 4 0 6นะครับประมาณนี้นะครับ6 4 0 6นะครับ สำหรับ6ตัวเด่นจะเป็นอยู่ที่6 5 5 4 0 6นะครับ6 5 5 6 5 5นะครับ4 0 6นะครับ6 5แล้วก็เอสคิมลืม6 6 5 5 4 0 6ประมาณนี้นะครับสำหรับ3ตัวเด่นนะครับก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ สูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมี00นะครับ33แล้วก็66กลับหัวด้วยนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันถ้ามา99ก็จะว้าวุ่น ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับงวดที่แล้วนะครับก็เข้า03พระรองของเรานะครับลองไว้เพื่อความชัวร์เข้า03ตัวเจาะชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับผม สำหรับ FC มิตรรักนะครับอยากได้ข้อสอบ สูตรเจาะ2ตัวหรือว่าสูตรเจาะเม็ดเดียว นะครับงวดที่แล้วก็ได้9กับ3เข้า3003ถ้ากลับหัวแตก3ตัวเลยนะครับ930ชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่นะครับชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง นะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่ๆที่แอดมานำเสนอสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีแต่ความสุขทุกท่านครับผมดีครับ